สวัสดีครับ ผมธารัชรับดูลายมือผารหัสพันธุกรรม พบกับทุกท่านอีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้ผมจะมาทำนายดวงชะตาของคนเกิดราศีกรกฎในเดือนมีนาคมพ.ศ. 2566 นะครับผม ก็เริ่มเปิดไพ่เลยนะครับ ได้ไพ่9ดาบนะครับผม ก็ผมจะบอกว่าอดีตปัจจุบันอนาคตและสรุปในไพ่4ใบเหมือนเดิมนะครับผม ก็ไพ่ใบนี้บ่งบอกถึงพื้นดวงชะตาแล้วก็อดีตที่ผ่านมาเมื่อไม่นาน แล้วก็ตัวตนชะตาหรืออะไรต่างๆนะครับผมก็เริ่มจากพื้นดวงก่อน วางไพ่ก่อนนะครับผมผมจะบอกว่า ราศีกรกฎเนี่ย ถ้าเราพูดตรงๆแล้วก็คือเป็นปูเนี่ยก็คือ และอย่างหนึ่งปูตัวเนี้ย คีบเงินเก่ง แต่ค่อนข้างคิดเยอะมาเลยได้ไพ่ใบนี้อาจจะมีความ คิดที่แบบ เยอะมีความลึกลับลี้ลับในตัวเองเยอะเพราะว่าเป็นคนที่เห็นไหมไพ่เนี้ยมันคือดำมืดเลย บางทีมีความลี้ลับในตัวเองแต่ค่อนข้างคิดเยอะคนจะบอกว่าไพ่ใบนี้บอกพื้นดวงว่าอะไรบอกว่าคิดเยอะเฉยๆแต่มันมีรายละเอียดปลีกย่อยเยอะที่มันไม่ได้บอกในไพ่คือเป็นคนคิดทบต้นทบดอกทำงานอะไรต่างๆก็ต้องใช้ความคิดบางทีคิดถึงเรื่องเก่าๆคิดมาก แล้วก็บางทีอะไรที่ไม่ควรจะคิดบางทีก็คิดแต่ถามว่าเขาคิดเพื่ออะไรเขาคิดเพื่อความสงบสุขของครอบครัวคิดเพื่ออยากให้ครอบครัวอยู่รอดคิดเพื่ออยากให้สามีได้ดีคิดเพื่ออยากให้ภรรยาได้ดีคิดเพื่ออยากส่งเสริมภรรยาคิดเพื่ออยากส่งเสริมสามีถ้าภรรยาเป็นใหญ่ก็อยากให้ภรรยาได้ดีแต่ถ้าคิดเพื่ออยากให้สามีได้ดีก็เพื่ออยากให้สามีเป็นใหญ่อะไรหรืออยากให้ลูกๆเนี่ยได้รับอะไรอย่างดีๆบางทีนะบางคน มันอยู่ที่คนดีคนชั่วด้วยถ้าบางคนอยากให้ลูกสอบได้บางทีก็ต้องมีการซิกแซกเพราะว่าเป็นคนที่ เอาทุกวิถีทางอะถ้าเกิดอะไรยังไงเช่นก็ต้องมีการยัดเงินทำแปดเจี๊ยะอะไรยังไง ก็หรือบางทีอยากให้สามีได้ดีก็ต้องมีการใช้เส้นใช้สายในทางที่ถูกต้องแต่บางคนถ้าเกิด บางคนมันถึงบอกว่ากรณีบางคนมันก็ต้องมีผิด กรณีที่แบบ อะไรที่มันแต่ก็เข้าหาผู้ใหญ่แต่ผมจะบอกว่าราศีกรกฎเนี่ยเป็นคนฉลาดแล้วคงไม่เอา เป็นเรื่องจริงนะที่ราศีกรกฎเป็นคนที่ฉลาด บางทีอะไรที่มัน สุ่มเสี่ยง มากเกินไปเขาก็จะไม่เอา มาใส่ตัวบางทีก็มีลูกล่อลูกชนจึงบอกว่าราศีที่ฉลาดแบบเป็นกรดเลยเนี่ยแล้วมาระมัดระวังเรื่องเงินทองมีอยู่2ราศีคือราศีพฤษภ กับราศีกรกฎ ราศีกรกฎบางทีอาจจะร้ายกว่าด้วยซ้ำ นะครับผมถ้าว่าราศีไหน เชี่ยวเรื่องเงินก็คือราศีกรกฎ นะครับผมบางคนบอกว่าเอาเงินจากราศีไหนง่ายสุดมันมีนะไม่ขอพูดแต่ราศียากสุดก็คือราศีกรกฎนะครับผม เพราะฉะนั้นเรามาพูดต่อราศีที่บ่งบอกความเป็นผู้หญิงมากสุดคือราศีอะไรก็คือราศีกรกฎเพราะดาวจันทร์เป็นดาวประจำเราจะเห็นปูเห็นพวกสัตว์ทะเลสัตว์ทะเลเนี่ยมันคือความสวยงาม คุณเห็นปลาที่ว่ายไปว่ายมาไหมต้องเป็นปลาทะเลด้วยนะว่ายไปว่ายมามีสีสันมากมายมีฝูงปลาว่ายอยู่ในทะเลสวยงาม นั่นคือหมายถึงผู้หญิง เราจะสังเกต image ของนางเงือกแต่เราไม่สังเกต image ของนายเงือกเท่าไหร่ เพราะว่านะ ทะเลอ่ะคือ เขาเรียกว่าพวกมุกพวกอะไรพวกนี้พวกสัตว์ที่อยู่ใต้ทะเลทะเลไม่เอาทะเลลึกนะทะเลแบบอันดามันอะไรเงี้ยมันคือสัญลักษณ์ของผู้หญิงน้ำคือสัญลักษณ์ของผู้หญิงแล้วก็หมายเลข2คือหมายถึงน้ำดาวจันทร์ก็คือพวกนี้ผู้หญิงหมดปูที่คอยไต่ตาม ทะเลไต่ตามทราย หรือบางทีก็มีหอยมีอะไรเงี้ยมันคือสัญลักษณ์ของผู้หญิงมันคือความโรแมนติกเพราะฉะนั้นผู้ชายที่ เกิดราศีกรกฎจะมีความเป็นผู้หญิง ผู้หญิงที่เกิดราศีกรกฎก็จะมีความเป็นแม่บ้านผู้ชายก็เป็นพ่อบ้านบางทีทำงานอยู่กับบ้านมันจะมีซะเยอะแต่บางทีก็ไม่ใช่เหมือนกันเพราะว่ามันคือการทำนายโดยรวม และผมจะบอกว่าผู้หญิงที่เกิดราศีกรกฎบางทีมีความเจ้าคิดเจ้าแค้นมีเล่ห์กลมีความคมคายเพราะไม่ใช่ผู้หญิงง่ายๆเป็นผู้หญิงที่มี sixth sense สูงด้วย ผู้ชายก็มีความลี้ลับ บางทีคุณจะมีลูกล่อลูกชนแพรวๆแค้นฝังหุ่นก็มี แล้วผมจะบอกว่าบางทีผู้ชายเหล่านั้นเนี่ยหรือผู้หญิงเหล่านั้นเนี่ยมี sense ในที่นี้คือคาดการณ์อะไรมักจะถูกคาดการณ์อะไรมักก็แม่นยำเช่นคุณอาจจะ ทำนายราคา ของหุ้นทองคำหรือว่าบางทีก็ทำนายราคาที่ดิน ว่าตรงนี้ต้องขึ้นคุณอาจจะไปซื้อที่ดินในป่ารกชัดมาเลยเมื่อ 20-30 ปีที่แล้วจู่ๆผ่านไป 20-30 ปี ราคาที่ดินพุ่งอย่างมหาศาลจากราคาแค่ แต่ก่อนผมถ้าเดาๆนะที่ผมคาดเดานะราคา 300,000 กลายเป็น3 เอาเท่าไหร่เรียกว่าเยอะก็30 ล้านหรืออาจจะ3 ล้าน3 ล้านนี่ก็ถือว่าเยอะแล้วนะ ก็ถือว่าพุ่งไป3 ล้านถ้าเกิดบางทีใครไปซื้อที่ดิน แถวบางบัวทองก็พุ่งเป็นราคา 3-4 ล้านหรืออาจจะ30 ล้านก็ได้ นะครับผมซึ่งแต่ก่อนเป็นที่ดินที่แบบว่าเหมือนกับเอาเงินไปทิ้งอ่ะเหมือนกับเอาเงินไปทิ้งคือเอาเงินไป เอาไม่มีอะไรทำอ่ะก็คือเอาเงินไปซื้อทิ้งไว้ เป็นถนนดินแดงหรือเป็นป่ารกชัดเลยก็ได้แต่พอแล้วที่คุณเอาไปซื้อบางทีบางบัวทองราคาขึ้นเพราะว่ามันกลายเป็นที่อยู่อาศัยกลายเป็นอะไรยังไงกลายเป็นที่ทำกินได้ก็ราคาพุ่งขึ้นนี่คือลักษณะราศีพฤษภ แล้วไอ้ราศีกรกฎ แล้วถ้าเกิดสมมุติว่าคุณเล่นทองอันนี้เอาเงินไปลงทุนในทอง บางทีก็ซื้อซื้อขายขาย แต่รู้เวลาซื้อขายผมจะบอกบางคนเดาแม่นนะก็อาจจะได้มาลงทุนในอะไรต่างๆหรืออาจจะเล่นหวยแต่ผมจะบอกว่าบางทีมันมีอะไรมาบอก อาจจะเป็นเบื้องบนมาบอกหรือบางทีอาจจะเป็นคนมาบอกเองเลยก็ได้บางทีคนพวกเนี้ยเขาฉลาดสำหรับราศีกรกฎ มันเหมือนกับว่าเขาเลี้ยงคนไว้เลี้ยงคนไว้คืออะไรเป็นไปไม่ได้ที่ว่าจะมี เทพมาบอกทุกครั้งแต่บางคนก็มีเหมือนกันแต่บางที คนเลี้ยงคนไว้นี่สำคัญเช่นหมายถึงว่า คนเช่นไปรู้จักกับ คนวงในที่รู้เรื่องทองคำ อันนี้ความจริง มันเป็นอะไรที่สำคัญนะเช่นคุณจะรู้ราคาทองจะขึ้นทองจะลง คุณอาจจะไปถาม เฒ่าแก่ ร้านขายทองหรือเฒ่าแก่ที่รู้เรื่องทองคำมากๆคุณต้องมีคนแบบนี้เข้าไว้ แล้วพอคุณไปถามปุ๊บ ว่าช่วงนี้เป็นไง ลงเจ็กแตะอะไรอย่างนี้คุณไปถาม เขาก็บอกคุณอะไรอย่างนี้ว่าช่วงนี้น่าจะเป็นอย่างนี้แต่มันเป็นคำคาดคะเนว่ามันน่าจะเป็นแบบนี้แต่มันก็มีเปอร์เซ็นต์ที่จะเป็นไปได้เรื่องนั้นน่ะคือหน้าที่ของราศีกรกฎแล้วว่าคุณจะซื้อหรือไม่ซื้อนั่นน่ะคือญาณสัมผัสหรือสิ่งที่คุณเป็นเซนส์ของคุณสราศีกรกฎเขามีเหมือนกับโบรกเกอร์มีไว้ทำไมถ้าคุณจะซื้อหุ้นถ้าคุณโทรไปถามโบรกเกอร์ว่าหุ้นตัวนี้เขาดูจาก indicator ซึ่งคุณไม่ต้องไปนั่งดูเลยเขาจะคำนวณให้ว่ามันน่าจะลงน่าจะขึ้นหรืออะไรยังไงแต่คุณตัดสินใจ เนี่ยแหละคือลักษณะราศีกรกฎผมเห็นมาแล้วนะคนราศีกรกฎนี่แบบวันๆไม่ต้องทำอาชีพอะไรเลยสบายมาก แต่ไม่ได้ไม่ทำอะไรก็อาชีพเขาคืออะไรก็ลงทุนทองคำลงทุนหุ้นนั่นแหละ ประมาณนี้ นี่คือจบไปแล้วสำหรับเรื่องของราศีกรกฎนะครับผมวันนี้พูดประมาณนี้พอ เดี๋ยวมาดูใบนี้ผมจะบอกว่า ปีนี้ทำไม อาชีพนักลงทุนถือว่าเป็นอาชีพที่ เหมาะกับราศีกรกฎแต่ว่า ช่วงเนี้ยเดี๋ยวอาชีพนักลงทุนถือเป็นอาชีพที่เหมาะกับราศีกรกฎและมีอาชีพปล่อยบ้านเช่าทำโมเตลทำอพาร์ตเมนต์ แล้วก็เกี่ยวกับน้ำทุกชนิดอาชีพเกี่ยวกับอารมณ์อาชีพเกี่ยวข้องกับการเป็นอะไรก็ตามที่ต้องใช้ sense พวกนี้เหมาะกับราศีกรกฎและยังมีหลายร้อยหลายล้านอาชีพที่เหมาะกับราศีกรกฎซึ่งไม่หนีไม่พ้นสิ่งที่ผมบอกหรอกมันก็ประมาณที่เกี่ยวข้องกับอะไรหรืออาจจะมีอย่างอื่นอีกก็ได้ที่เหมาะกับราศีกรกฎแต่ผมคัดมาประมาณนี้นะ แต่ราศีกรกฎก็เหมาะทำอะไรก็ตามที่เก็บกินแล้วก็เพราะคุณเป็นคนอาชีพเป็นอาชีพที่มันแบบ สบายๆอ่ะไม่ต้องคิดอะไรเยอะอาชีพที่เกี่ยวข้องกับอารมณ์อาชีพที่เกี่ยวกับความรู้สึกของคนอาชีพที่เกี่ยวข้องกับแม่บ้านพ่อบ้านอาชีพอะไรก็ตามที่ใช้เซนส์และความรู้สึกหรือเกี่ยวข้องกับทวยเทพอาชีพอะไรก็เกี่ยวข้องกับอะไรพวกนี้ และ ไพ่ใบนี้บอกว่า ที่ผ่านมาไม่นานก่อนเดือน มีนานะ อาจจะ1 ปีก่อนเลยก็ได้นะ ผมจะบอกว่าสถานการณ์ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เพราะว่าเครียดมีความเครียดสูงผมจะบอกว่าอาชีพ อะไรพวกนี้ที่ผมพูดมานะหรือคุณอาจจะทำอาชีพอื่นก็แล้วแต่ ความเครียดสูงเพราะว่าราศีพฤษภไม่ค่อยลำบากกายเท่าไหร่ก็จริง แต่คุณเป็นคนที่ต้องอาศัยไอเดียอาศัยความคิด อาศัยความ ปัญญาต้องใช้ปัญญาสูงหรือบางทีคุณอาจจะเครียดได้นอนไม่หลับมีเรื่องที่ต้องคิดบางทีหลายคนนั้นที่ราศีกรกฎเนี่ย มีสถานที่ต้องรับผิดชอบเยอะเช่นคุณไม่เหนื่อยกายก็จริงนะแต่บางคนเหนื่อยกายก็มี เพราะว่าดวงมันทำนายโดยกว้างมันก็ไม่ได้เพราะว่านี่ผมทำนายโดยกว้างเห็นไหมว่าคุณเครียด คุณมีปัญหาที่ต้องรับผิดชอบ อาจจะมีความคิดที่ต้องดูแลต่างๆนานาหรือบางคนก็อาจจะ ผมพูดตามตรงนะถ้าคุณเห็นราคาแกว่งไปสมมุติว่าไม่ใช่ทองก็แล้วกันเป็นราคาหุ้นแกว่งขึ้นแกว่งลงคุณเครียดไหมผมพูดประมาณนี้แหละ แต่บางคนก็จะเป็นอย่างอื่นได้แต่พอช่วงที่ผ่านมาเนี่ยคุณก็เครียดนะคุณมีความเครียดสูงเรื่องด้วยเศรษฐกิจ แต่ไพ่มันตอบแบบนี้เลยแต่ว่าส่วนมากต้องเครียด ในไพ่แบบเนี้ย ผมจะบอกว่าช่วงปัจจุบันร่วงเดือนมีนานั่นแหละ ประหยัดเงินหน่อยเพราะว่าช่วงนี้ถามว่า ไม่ใช่ว่ามือเติบแล้วลงทุนเห็นไหมมันต้องมีอะไรที่บ่งบอกถึงปัจจัยที่ทำให้คุณเครียด แต่ช่วงนี้ ผมพูดตรงๆเลยนะ ถ้าคุณเป็นคนใจกล้าชะล่าใจเนี่ยมันจะไม่ดีต่อ สุขภาพการเงินของคุณแน่นอน เพราะเห็นไหมว่า save เงินหน่อย save เงินไว้หน่อย ช่วงนี้ไม่มีอะไรมากสำหรับเดือน มีนาคมจนไปถึงเมษายนเนี่ย ประหยัดเงินไว้หน่อยเพราะอะไรประหยัดเงินอย่าเพิ่งลงทุนอะไรมากช่วงนี้ต้องประหยัดเงินเพราะว่าเศรษฐกิจหรืออะไรแล้วอาจจะเป็นส่วนหนึ่งอย่างหนึ่งคือตัวคุณดวงตัวคุณด้วยจริงๆเนี่ยอาจจะ ไม่ค่อย work ในเรื่องการเงินในช่วงนี้เท่าไหร่แต่มาดูไพ่อนาคตอนาคตเนี่ยพุ่งเลยนะ ถ้าใครมีทรัพย์สมบัติใครมีทรัพย์สินอะไรเนี่ยบางทีคุณอาจจะเกิดความกระตือรือร้นว่า อาจจะมีผู้มาลงทุนร่วม แล้วก็ถ้าใครมีหุ้นรวมถึงไอ้เงินดิจิตอลอะไรพวกนั้นนะ ผมพูดเปรยๆแค่นี้พอ มันอาจจะมีโอกาสใหม่ๆก็เข้ามาก็ได้หรือโอกาสอะไรต่างๆที่ เพราะไพ่นี้หมายถึงต่างประเทศเพราะช่วงนี้ใบ อดีตแล้วก็ใบปัจจุบันมันอยู่ในโอกาสที่ไม่ค่อยดีเพราะฉะนั้นถามว่าใครมีเงินเก็บเอาไว้เนี่ย หรือใครมีเงินสดใครมีเงินถุงใครมีเงินถัง ติผมว่าผมไม่กล้าทายนะแต่ผมจะว่าให้รอดูอนาคตไว้ดีกว่ามันอาจจะมีของอะไรต่างๆหรือมีโอกาสใหม่ๆในอนาคตก็ได้เพราะไพ่นี้คือไพ่ของโอกาสแล้วคุณอาจจะอยากลงทุนเป็นพิเศษมีโอกาสดีๆโอกาสใหม่ๆหรือโอกาสก็ได้เป็นไพ่โอกาส และถามว่าไพ่ใบสุดท้าย อย่างไพ่ใบนี้ผมพูดตรงๆมันคือไพ่ต่างประเทศมันอาจจะมีโอกาสได้เดินทางไปต่างประเทศไปดูงานไปทำอะไรใหม่ๆก็ได้ และไพ่ใบนี้ มันคือไพ่ ต้องเร็วบางทีโอกาสเกี่ยวเรื่องงานเรื่องอะไรต่างๆที่มันจะมีโอกาสให้คุณเนี่ยมันต้องเร็วมันต้องคว้าไว้Knight of Swords เป็นไพ่ที่กึ่งดีกึ่งไม่ดีผมจะบอกว่าบางที ไพ่ที่บอกทั้ง4ใบเนี่ย ถ้าเราเทียบพลังงานของไพ่ใบ9ดาบเนี่ยไพ่ที่ผมเปิดใบแรกเนี่ยไพ่ใบเนี้ยไม่ดี ไพ่ใบนี้พอทำเนา ส่วนไพ่2ใบไม่ค่อยดีนะแต่มัน พุ่งแรงสุดๆก็คือ2ใบนี้ผมพูดลักษณะแล้วนะว่าราศีพฤษราศีกรกฎนี่ควรทำอะไร ก็คือถ้าคุณมีเซนส์คุณมีอะไรต่างๆที่ดีนะเกี่ยวกับการลงทุนจะเหมาะมากไม่ว่าจะที่ดินอสังหา ทองคำแร่เงินหรือ โลหะมีค่าต่างๆหรือใครทำอาชีพอื่นนอกจากนี้ก็ได้ยิ่งดีแต่คุณจะมีเงินเข้ามาง่ายๆสำหรับราศีกรกฎนะ เพียงแต่ว่าโอกาสก็คือเวลา คือถ้าคุณรู้ว่าเวลาไหนควรลงทุนเวลาไหนไม่ควรลงทุนมันจะบอกออกมาจากเซนส์ของคุณเองนะครับผม จบไปแล้วสำหรับดวงชะตาคนเกิดราศีกรกฎในเดือนกุมภาพันธ์ในเดือนมีนาคมพ.ศ. 2566แต่เพียงเท่านี้ใครต้องการดูลายมือพี่ซีกับผมติดต่อทักไลน์ดีมาได้ที่ไลน์ดีธารัช256ใต้ข้อความด้านล่างคลิป YouTube นะครับผมหรือจะเป็น Line OA ที่ทิ้งไว้ใต้ด้านล่างข้อความ ได้ใต้ด้านล่างคลิป YouTube มี2ช่องทาง Line ธารัช256กับ Line OA Line OA เป็นลิงก์นะครับผม ปกติผมจะดูผ่านทาง Line ธารัช256แต่ว่ารับเป็นเพื่อนนะครับผมแต่ถ้าเกิดยังไงตอนเนี้ย ยังรับได้อยู่ Line ธารัช256แต่ว่าสักวันนั้นต้องเต็มก็ตอนนี้ยังรับเพื่อน อยู่นะครับผมแต่ถ้าเกิดเต็มแล้วก็อาจจะต้องมาทาง Line OA แต่ตอนนี้ก็เริ่มรับทาง Line OA แล้วนะครับผมก็ยังรับอยู่ใน Line ธารัช256ก็ Line OA เนี่ยฝากกดติดตามกดเป็นเพื่อนใน Line OA นะครับผมถ้าใครจะมาดู Line OA ก็ได้แต่ว่า Line OA เนี่ย จะมีวัตถุมงคลมีของทนสิทธิ์ต่างๆขายอย่างเช่นเนี่ยเป็นไม้พยางงิ้วดำไม้พยางงิ้วดำแท้นะครับผมเด่นด้านโชคลาภการค้าขายเกี่ยวกับเมตตาแล้วก็เด่นด้านเกี่ยวข้องกับการป้องกันเสน่ห์จันไรภูตผีปีศาจนะครับผมแล้วก็เกี่ยวข้องกับ เสี่ยงดวงอะไรพวกนี้ด้วยแล้วก็นี่เป็นกำไลแก่นขามตายพายป่งฟ้าแก่นขามฟ้าผ่านะครับผมไปตายพายก็เป็นวัตถุทนสิทธิ์ที่หายากนะครับผมถ้าจะเอาแบบฟ้าผ่าด้วยนี่ก็หายากนี่แบบฟ้าผ่านะครับผมที่แบบฟ้าผ่าลงโคนต้นแล้วตายนะครับผม ก็ความจริงเนี่ยไม้สองชนิดนี้ไปสามารถไปหาได้ใน Line OA ของผมก็กดเข้าไปสั่งซื้อนะครับผมถามรายละเอียดมาหรือยังไงผมก็จะส่งรายละเอียดไปให้ก็อาจจะก๊อปรูปจากตรงนี้มาถ้าต้องการแบบไหนแต่ความจริงมีวัตถุมงคลอีกหลายๆอย่างใน Line OA หรือถ้าเกิดเห็นช่องทางของผมอื่นๆถ้าสนใจวัตถุมงคลแบบไหนก็สั่งมาได้หรือว่าใครที่อยากได้วัตถุทนสิทธิ์ หรือว่าของมงคลหรือว่าเป็นไม้หายากอะไรต่างๆที่ อยากให้ผมหาให้ อะไรต่างๆที่คุณไปเห็นที่ไหนมาแล้วอยากให้ผมหาให้ก็ส่งมาว่าอยากได้แบบนี้แบบนี้ใน Line OA หรือจะเป็น LINE ธารัช26ก็ได้ผมก็จะยินดีหาให้ถ้าผมหาได้นะครับผมแต่ก็สั่งมาสอบถามมาได้ว่าต้องการกฤษณาต้องการ ไม้อะไรต่างๆที่หายากๆหรือว่าจะเป็นเพชรหน้าทั่งเป็นอุกกาบาตเป็นสะเก็ดดาวหรือวัตถุทนสิทธิ์อะไรต่างๆคดนู่นคดนี่อะไรต่างๆก็สอบถามผมผมจะไปหามาให้ถ้าผมหาได้นะครับผม ก็นี่คือแบบดูทางออนไลน์มี2ช่องทางลายมือให้มี2ช่องทางคือ LINE ธารัช26กับ Line OA นะครับผม ก็ ดูผ่านทางโทรไลน์โทรสดๆผ่านทางโทรไลน์นะครับผม ใครว่าคลิปนี้ดีไม่ใช่ นะครับผมใครก็มีวิธีหนึ่งคือลายมือพี่ซีโง่เฮงตัวเลขชุดใหญ่ไฟกระพริบที่สำนักงานแบบ VIP นะครับผมกับธรรมดาลายมือพี่ซีจังหวัดที่ชั่วโมงครึ่งที่สำนักงาน นะครับผมก็ขอรถช่องของที่อยู่มาได้ถ้าใครต้องการมาที่สำนักงานดูส่วนตัวแล้วส่วนใครที่ เห็นว่าคลิปนี้ดีคลิปนี้มีประโยชน์กดถูกใจกดแชร์กด Subscribe กดติดตามให้ผมเยอะๆเป็นกำลังใจด้วยวันนี้ลาไปเพียงเท่านี้สวัสดีครับสวัสดีครับ